ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมยาจงเลยนะ ไม่พี่น้อง <laughs> อ่ะก็เหมือนเดิมฮะวันนี้ เราก็มาอยู่กับเกมสวนสนุกนะท่านผู้ชมนะ อ่ะกลับมาอีกสักครั้งหนึ่งกับเกมนี้นะผมเพิ่งกลับมาเล่นเป็นครั้งที่สองเองนะมามาดูกันว่าเราจะมาใช้สูตรนี้จะได้ผลกับเขาหรือเปล่า มาไปกันเลยดีกว่าพี่นางมาดูอะไรฮะครับ แล้วมันจะรอดจะล่วงนะ ไม่ใช่มันก็ล่วงได้ครับโยโยโย่ เกมนี้มา ก็เพิ่งมาลองนะตอนนั้นเรามาแบบไหนวะมาปั้นเองหรือมาซื้อฟรีเกมมาจำไม่ได้นะพี่ชม รอบนี้เรามาใช้สูตร bet สิบสามสิบครั้งเราเหมือนเดิมนะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ โป้งเข้าไป ก็หลังเลิกงานของเราอีกเช่นเคยนะมาพักผ่อนหย่อนใจกับยาจกของเราได้นะท่านผู้ชม ปั๊บ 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 อือหือไม่มีเหี้ยอะไรนะท่านผู้ชม ไม่มารอบนี้มันเกลือจังวะ เนี่ยจะ ผ่านไปยี่สิบรอบแล้วโอ้โหยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ตายตายตาย อืมเงียบกิ๊บเลยท่านผู้ชม ก็อากาศเริ่มหนาวนะท่านผู้ชมก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆด้วยนะผม เริ่มจะเข้าสู่หน้าหนาวแบบเต็มตัวแล้ว นี่หนาวมากเลยเหี้ย ไม่ใช่หนาวเพราะอากาศนะกูหนาวเพราะมึงเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ยมึงไม่จ่ายกูเลยสามสิบครั้งอืมไม่มีเหี้ยอะไรเลย อือหือ อ๋อเรียบร้อยอ่ะโอ้ยตาย ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะท่านผู้ชม อือหือ ก็มอมมืออีกคือเก่า เนี่ยก็มา survey ดูว่าการปั่นสามสิบ bet สิบสามสิบครั้งเกมนี้มันจะรอดหรือเปล่านะ ถ้าไม่รอดนะ ผมจะกลับมาใหม่ผมจะมาซื้อฟรีเกมดูให้ท่านผู้ชมดูนะ แต่ถ้ารอดก็จะมาอีกเหมือนเดิมถ้ารอดก็จะมาไม่รอดก็จะมาเหมือนเดิม ท่านผู้ชมลองเดาดิว่าผมจะรอดหรือเปล่า แต่ว่าท่านผู้ชมซื้อหวยถูกแน่ ใครที่เดาว่าไม่รอด แต่ผมตัวเองผมยังไม่มั่นใจเลยเชี่ยแม่งมาแนวเนี้ย ถ้ามาแนวนี้นี่รู้เลยจริง ต้องเน้นปฏิหารอย่างเดียวฮะถ้ามาแบบนี้ อือหือ อือหือโอ้โหวายเฮียอะไรไปอยู่ข้างหลัง ผมเกมนี้ผมชอบวายเขานะแต่ มันวันนี้มันมาไม่มันมาไม่เต็มว่ะปกติมันจะมาช่องสองช่องสามเนี่ยโหเรียงกันเป็นแถบเลยนะ ระเบิดเถิดเทิงเลยท่านผู้ชม แต่วันนี้ไม่มาว่ะ อือหือเรียบร้อยฮะโอ้โห เอา โปะเข้าไป โปะเข้าไปอืมเอ้ยยังมีมาว่ะ ยังทรมานได้อีกฮะ ยังทรมานได้อีก อือ ครั้งสุดท้าย เรียบร้อยฮะโอ้โหไม่รอดอีกเช่นเคยวะท่านผู้ชม เจ็บปวดนะก็ว่าก็กลับมาใหม่นะท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสำหรับท่านใดที่อยากผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะขอบคุณและสวัสดีครับ